สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันแรกที่ทำ YouTube Channel นะครับ ในชื่อช่องว่า Crypto Otaku นะครับ ทำไมถึงมาเริ่มทำ YouTube Channel นะครับ ก็มี สอง อย่างนะครับ คืออย่างแรกเนี่ยต้องการ
โตนะ
อย่างที่ สอง ก็จะเป็นการบันทึกเทรดนะครับ ไม่มีการ
เพียงเป็น
บันทึก
เกี่ยวกับการคริป
ตัวนะครับ เมื่อก่อนก็
เสี่ยงสูงมาก
จริงนะครับ แต่ว่าความรู้สึกณตอนนี้หลังจากที่ทดสอบมานะครับตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามัน มันเหมาะกับโลกปัจจุบันมากๆนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเราซื้อหุ้นนะครับ ความเสี่ยงมีเพียงอย่างเดียวก็คือความรู้นะฮะเราต้องพัฒนาความรู้ของเราให้สูงขึ้นไปนะครับ ที่เริ่มมาลงทุนตอนแรกนะครับ ก็ใช้ทุนประมาณ หมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็รวมกำไรไปแล้วก็มีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าเหรียญนะครับ ผมคิดว่าการลงทุนในคริปโตนะครับ ยังไงมันก็มาถึงใน มาถึงทุกคนในเร็วๆวันนี้นะครับ เพียงแค่ตอนนี้ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อต้นปีเนี่ยโลก DeFi เข้ามาใน บล็อกเชนใช่ไหมครับ เราจะเรารู้จัก DeFi รู้จักการลงทุนการทำฟาร์มอะไรพวกนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยการลงทุนในคริปโตเนี่ยมันเลยบูมขึ้นมาอย่างมหาศาลเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะมันเป็นยุคที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนในคริปโตนะครับ ก่อนหน้านี้เคยลงทุนในหุ้นนะครับ ใน Forex ใน Binary Option ต่างๆ นานามานะครับ รู้สึกว่า มันเป็นการยากนะครับที่คนทั่วไปที่มีเงินจำนวนไม่มากนะครับ ที่จะลงทุนแล้ว ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าหุ้นไทยณตอนนี้นะครับ เราเจอวิกฤตโควิดอยู่นะครับ เมื่อเจอวิกฤตโควิดนะครับ ไม่ว่าการค้าการลงทุนต่างๆ ในประเทศไทยตอนนี้ซบเซาเป็นอย่างมากนะครับ ตลาดหุ้นก็เช่นกันนะครับ ส่วนการลงทุนใน Forex นะครับ เคยลองมานะหยุดหยุดเลิกเลิกนะครับ มาหลายปีนะก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับ การลงทุนใน Binary Option ก็เช่นกันนะครับ ผมว่าเหล่านั้นมันเหมือนเป็นการเก็งกำไรแบบ มากๆเลยนะครับ ส่วนความรู้สึกของคริปโตเคอเรนซีณตอนนี้นะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเลือกตัวที่ดีนะครับ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้มีจำนวน coin หรือจำนวนเหรียญเนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งหมื่น ประเภทหรือ หนึ่งหมื่น ชนิดนะครับ หนึ่งหมื่น coin อะไรประมาณนี้นะครับ แต่จะมีดีๆเพียงไม่กี่สิบตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการที่จะลงทุนเราจะต้องเลือก ลงทุนในตัวที่ดีนะครับ อย่างเช่นสาย วี ไอ เป็นต้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะทำใน YouTube Channel เนี่ยครับคิดว่านอกจากจะแชร์เรื่องการลงทุนของบนคริปโตเคอเรนซีแล้วนะครับ อยากจะแชร์เกี่ยวกับการบริหารการเงินส่วนบุคคลนะครับ เนื่องจากคนไทยเนี่ยขาดสิ่งนี้เป็นอย่างมากนะครับ และก็ หลังจากที่ผมเริ่มศึกษามานะครับ จริงๆก็ไม่นานเหมือนกันนะครับ ช่วงอายุประมาณสัก สามสิบ กลางๆนะครับ สามสิบ ปลายๆอะไรประมาณนี้ก็เริ่มรู้จัก ไปเรียนกับโค้ชหนุ่มไปเรียนฟังคนนั้นคนนี้บน YouTube มากมายนะครับ จนคิดว่าความรู้เกี่ยวกับ การบริหารการเงินส่วนบุคคลนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยก็ตามนะครับ ดังนั้นในช่องนี้ก็จะแชร์เกี่ยวกับการบริหารการเงินด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็ ตอนนี้ก็จะมีการลงทุนนะครับ เนื่องจาก พยายามบอกให้พี่ชายพี่สาวนะครับ ที่บ้านพยายามเก็บเงินได้อย่างน้อยสักเดือนละพันก็ยังดีนะครับ ก็เลยจะแบ่งเป็นสองพอร์ตนะครับ คือพอร์ตแรกเป็นพอร์ตส่วนตัวของตัวเองนะครับ พอร์ตส่วนตัวเนี่ยก็จะมีจำนวนเงินอย่างที่ว่ามาแต่ต้นนะครับ ส่วนพอร์ตของพี่สาวพี่ชายนะครับ ก็เขาก็จะเก็บได้เดือนละพันใช่ไหมครับ เราก็จะมาเป็นแบ่งพอร์ตของการลงทุน ถ้าเกิดเรามีจำนวนเงินไม่เยอะ อย่างเช่นอาจจะน้อยกว่าเดือนละ ห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูกันว่า หลังจากนี้นะครับ เริ่มต้นหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับว่าการลงทุนด้วยเงินจำนวนที่ไม่เยอะมากนะครับ หลักพันนะครับ หลักไม่เกิน ห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ด้วยพอร์ต ที่จะทดสอบขึ้นมาเนี่ย ผ่านไป สอง ปี ห้า ปี สิบ ปีนะครับ พอร์ตนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็มา ร่วมสนับสนุนหรือมาติดตามกันได้นะครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับ เนื่องจาก เพิ่งทำตัว YouTube นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำทำติ้งๆ ไม่ไปถึงไหนนะครับ แต่ว่าช่องนี้ตั้งใจที่จะปั้นขึ้นมานะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็เป็นรายได้แหล่งที่สองไปด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจากที่เราได้แชร์ความรู้ออกไปแล้วนะครับอาจจะมีรายได้พิเศษในอนาคตขึ้นมานะครับ หลังจากติดตามหลายๆท่านนะครับ ที่มีชื่อเสียงที่มีจำนวน sub เป็นระดับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านคนขึ้นไปนะ เราก็มองเห็นว่าโอ้ตัวนี้ก็จะเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ ในอนาคต ถ้าเกิดเราสามารถมี channel ที่ดีนะครับ เราก็สามารถที่จะได้เงินมาลงทุนในตัวคริปโตมากขึ้นไปนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ